สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก กัน ในเรื่องของการทบทวนการหารสั้น สำหรับการหารสั้นนั้นเป็นอย่างไร เราไปดูกันนะครับ การหารสั้น การหารสั้นนั้นคล้ายกับการหารยาว เพียงแต่ค่อนข้างสั้นกระชับกว่า และต้องใช้การคิดเลขในใจ โดยในการหารจะตั้งหารโดยนำตัวหารไปหารที่ตัวตั้งทีละหลัก หารในหลักที่อยู่ทางซ้ายมือก่อน และคิดหาผลหารในใจ สัญลักษณ์ของการหารสั้นเป็นดังนี้ ตัวนี้คือสัญลักษณ์ของการหารสั้นนะครับ ซึ่งในวันนี้เรามีตัวอย่างในการหารสั้นให้นักเรียนได้ดูกันด้วย ตัวอย่างจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันครับ ตัวอย่างในการหารสั้นของเราในวันนี้มีดังนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หารด้วยสี่ ซึ่งเราจะใช้การแสดงวิธีทำในการหาคำตอบของการหารครั้งนี้นะครับ ซึ่งในการหารครั้งนี้เนี่ยครูจะทำให้ดูทั้งสองรูปแบบเลย คือการหารสั้นและการหารยาว เริ่มต้นด้วยการหารยาวนะครับ ตัวตั้งของเราคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เครื่องหมายหารยาว ตัวหารของเราคือ สี่ ครับ สำหรับในขั้นตอนการหารของเรานั้นนะครับ เราจะนำตัวหารเข้าไปหารที่ตัวตั้ง โดยเริ่มหารจากหลักที่อยู่ทางซ้ายมือสุดก่อน ซึ่งเราจะพบว่าหลักที่อยู่ทางซ้ายมือสุดของตัวตั้งของเราเนี่ยคือเลขหนึ่งนะครับ สี่ที่เป็นตัวหารเข้าไปหารหนึ่งไม่สามารถหารได้ถูกต้องไหมครับ ดังนั้น หนึ่ง ของเราเนี่ยจะต้องไปหาหลักมาช่วย หาหลักอื่นมาช่วยแล้ว หนึ่ง ของเราที่อยู่ในหลักร้อยเนี่ยเข้าไปหาหลักที่อยู่ใกล้เคียงเขาคือหลักสิบ ซึ่งในหลักสิบเนี่ยมีสี่อยู่นะครับ จากหนึ่งธรรมดากลายเป็นสิบสี่แล้ว พอได้หลักสิบเข้ามาช่วยถูกต้องไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือนำตัวหารสี่ตัวนี้เข้าไปหารสิบสี่แล้ว สี่ ของเราเนี่ยคูณกับอะไรได้ใกล้เคียง สิบสี่ ได้มากที่สุด สี่ คูณกับ สาม ถูกต้องไหมครับ สี่ สาม ได้ออกมาเป็น สิบสอง นะครับ ทีนี้เราจะต้องนำ สิบสี่ ข้างบนตัวนี้มาลบกับ สิบสอง เมื่อ สิบสี่ ลบกับ สิบสอง แล้วผลลัพธ์ได้มาเป็น สอง นะครับ ดังนั้นเรามาดูกันต่อที่ตัวตั้ง ตัวตั้งยังเหลือตัวนึงครับที่เรายังไม่ได้ใช้นะครับ นั่นคือ สี่ ในหลักหน่วยนะครับ เราดึง สี่ ในหลักหน่วยตัวนี้ลงมานะครับ อยู่ตรงนี้ ทีนี้เราจะต้องนำตัวหารของเราเนี่ยคือเจ้า สี่ ตัวนี้เข้ามาหาร ยี่ สิบสี่ ทีนี้สี่คูณกับอะไรล่ะได้ยี่สิบสี่ สี่ หกได้เป็นยี่สิบ สี่ ถูกไหมครับยี่สิบสี่ลบกับยี่สิบสี่ได้ออกมาเป็นศูนย์ นะครับทำให้เราทราบว่าผลลัพธ์ในการหารยาวครั้งนี้ได้ออกมาเป็น สามสิบหก ผ่านไปแล้วกับการหารยาวนะครับเราลองดู โจทย์เดียวกันแต่เป็นการหารสั้นดูบ้าง นะครับตัวตั้งของเราคือหนึ่งร้อย สี่สิบสี่ เครื่องหมายในการหารสั้น นะครับตัวหารคือ สี่ เช่นเดียวกันเราใช้วิธีในการหารเช่นเดียวกันกับการหารยาวนะครับคือนำตัวหารเข้าไปหารตัวตั้งทีละหลักเริ่มจากหลักที่อยู่ทางซ้ายมือสุดก่อน ซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายมือสุดของเรา นะครับ คือหลักร้อยหลักร้อยของเราเนี่ยคือเลขหนึ่งนะครับเช่นเดิมเลยสี่ไม่สามารถหารหนึ่งได้ดังนั้นเจ้าหนึ่งตัวนี้เราต้องไปหาตัวช่วยแล้ว นะครับหนึ่งในหลักร้อยมองย้อนกลับไป เจอหลักสิบ ในหลักสิบของเขามีเลขสี่อยู่นะครับดังนั้นหนึ่งในหลักร้อยเนี่ยจึง เอาสี่ในหลักสิบเนี่ยเข้ามาช่วย จากหนึ่งธรรมดาเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นหนึ่งธรรมดานะครับกลายเป็นสิบสี่แล้วตอนนี้ ได้สี่ในหลักสิบเข้ามาช่วยแล้ว ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือนำสี่ ที่เป็นตัวหารเนี่ยครับ เข้าไปหาร สิบสี่ แต่เอ๊ะสี่อะไรล่ะครับ สี่ไปคูณกับอะไรได้ใกล้เคียงสิบสี่ สี่คูณกับ สามได้มาสิบสองซึ่งใกล้เคียงสิบสี่ที่สุดแล้ว นะครับเศษที่เหลือนะครับเศษที่เหลือนำมา เขียนไว้ด้านหน้าหลักถัดไป นะครับ ทีนี้เราจะได้ออกมาจากเมื่อสักครู่นี้ ตัว ในหลักหน่วย ของเราเมื่อสักครู่นี้ยังเป็นสี่อยู่เลย นะครับแต่เรานำเศษที่เหลือ จากการหารเมื่อสักครู่นี้ มาใส่ไว้หน้า ของหลักหน่วยแล้ว ดังนั้นจากสี่ตรงนี้กลายมาเป็น ยี่สิบสี่แล้วครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือนำสี่ที่เป็นตัวหารตรงนี้ครับเข้าไปหารกับ ยี่สิบสี่ สี่คูณกับอะไรล่ะได้ใกล้เคียงยี่สิบสี่ที่สุด สี่ หก ยี่สิบสี่ ดังนั้นคำตอบของการหารสั้น จึงเป็น สามสิบหก จะเห็นได้ว่าคำตอบของการหารสั้นและการหารยาวนั้นจะต้องมีค่าที่ เท่ากัน นะครับแต่เราจะเห็นได้ว่าการหารสั้นนั้นกระชับกว่า สำหรับการหารสั้นในวันนี้ จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ